เนี่ย ไปช่วยได้แล้วไปช่วยได้แล้ว เมื่อคืนล่อปลากระพงไป5 ตัวแล้วครับผม วันนี้ตอนเช้าไม่เอาดีกว่านะครับเอารอให้พี่เขาได้ปลาบ้างนะครับ ปลาเยอะ ได้แล้วได้แล้ว ปลากระบอก ได้ป่ะ ได้เหรอ โอ้อันนี้ก็ได้ว่ะนี่ก็ได้ว่ะ ก็ได้อันนี้ก็ได้ว่ะ นี่ ปลากระบอกปลากระบอก เอามาเล่นนะเอามาเล่นนะ
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ดึงมาเลยดึงของเลย ดึงของเลยดึงของเลย ฮะ ไหน
ดึงเข้าไป นี่ตรงนี้ก็ได้
ฮะ
เหยียบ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 ผมจะเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวตรงนี้ตะขอเกาะนี่
เออ ปล่อยสายมาปล่อยสายมา
เอ้ยรออยู่นี่ไปนอกไป
ปล่อยล้อมา
ไปนอกไปโอเค เอา
เดี๋ยว
ปลดเลยปลดเลย ผมจะเกี่ยวตรงนี้
โอเค
เนี่ยเกี่ยวง่ายเนี่ย
โอ้ นี่แผนกเก็บปลานะมาเนี่ย
โอ้โห
นี่ปลากระบอกแม่งโคตรใหญ่ครับ ตัวนี้ปลากระพงพี่น้องใช้5 โล 6 โลได้ครับ
น้ำเดือดเนี่ยโอ้โห
นู่น จ้า โกจ๋าโกจ๋า โกจ๋าได้แล้ว ดูครับ นู่นนู่นนู่น ทีมงาน อาข่า fishing
ตัวแล้ววันนี้
ได้ป่ะได้ป่ะ
โอ้หลุดไป2-3 ตัวแล้ว เอามาถึงตรงหน้าแล้วหลุดอีก โอ้ยเสียดายกันนะ
ไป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  ได้แล้วได้แล้ว
สบายป่ะ ไป
อ๋อ นี่ ครับ ใช้โล2 โล เอ้า นี่ แอมกำมือ ได้แล้วนี่ น้ำเดือดครับเอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วจะได้แล้ว
แอบไปนะ
ได้แล้ว ล้างขา
โชว์
ได้แล้วพี่น้อง นี่ใหญ่เท่าขวดเลย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วไอ้ใหญ่ก็ได้อีกแล้ว จับดิจับดิ จับเลยจับเลย นี่ได้แล้วคนนี้ก็ได้โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ยบอกให้จับให้จับ
ไอ้คนเกาหลีใช่ไหม
คนเกาหลีชอบอ่ะ
หมดสิ
โอ้บาดมือ
จ้ะ
เจอแก้วบาดมืออย่างนี้
เนี่ยไว้นี่แหละเดี๋ยวผมใส่ นี่เอาของพี่ชูนี่ ไอ้ใหญ่มันทำอะไรผมมา นู่
เอาของอะไรคน
ก็ได้
เอาไปเอาดิ
ก็ได้ก็ได้
เอาไปชู
นี่
แต่ก็มาอันนึงนี่
น้ำเดือดน้ำเดือดพี่น้องนี่
เรียบร้อยนะ
ใหญ่อยู่
มัน
ใช้เอ็น ใช้พี่อิ่มอ่ะ แย่ ลุงกับลุงกบพังอ่ะบ้าชัวก็เลยอู้ถังอ่ะกบพัง
โอ้ดูสายขึ้นไปให้แกหน่อย
เออลุง
สายขึ้นไปให้แก
ลุงยี่ห้อยังไม่อยู่ ปลาลุงยี่ห้อยังไม่อยู่ เอาเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อน